เรื่องราวของการทำธุรกิจกันดีกว่าเนาะพี่ๆหลายคนอาจจะดูเรื่องราวธุรกิจอินดีมาบ้างแล้วแต่ว่าก็สนใจว่าถ้าเกิดเริ่มทำจริงมันจะทำยังไงให้มีรายได้นะครับอันดับแรกเลยนะครับใครก็ตามที่สนใจธุรกิจเราเนี่ยจะต้องมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปซึ่งก็สามารถสมัครได้หลายกระเป๋าหรือเรียกว่าหลายรหัสแต่ว่าต้องคำนึงถึงหลักๆเลยนะความสามารถกำลังเงินกำลังความสามารถกำลังคนท่านด้วยนะเพราะว่าท่านต้องดูด้วยนะครับก็คือเอาง่ายๆ สิบแปด ปีบริบูรณ์สมัครได้เลยนะครับการสมัครสมาชิกเนี่ยปกติเราจะมีค่าสมัครรหัสละสามร้อยห้าสิบบาทแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังถือว่าเป็นโปรโมชั่นฟรีให้อยู่นะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดทำให้เศรษฐกิจมันยังไม่ค่อยดี แต่เมื่อมีอายุครบหนึ่งปีเมื่อไหร่จะต้องต่ออายุสามร้อยบาททุกคนการต่ออายุแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับสมมติว่าวันนี้วันที่สิบหกกรกฎาคมปีสองพันหกสิบสี่ปีหน้าไม่เกินสิบหกกรกฎาคมปีสองพันหกสิบห้าต้องรีบต่อสามร้อยแล้วนะครับถ้าไม่ต่อรหัสนั้นจะถูกระงับทันทีเรียกว่าถูกตัดทิ้งอ่ะแล้วถ้าเกิดมันถูกตัดทิ้งแล้วท่านอยากจะกลับมาเนี่ยท่านต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกการเข้ามาและการต่ออายุทุกปีนะครับจะได้ของแถมได้ประกันอุบัติเหตุกรณีเสียชีวิตในวงเงิน หนึ่งแสน บาทจากบริษัท เจ พี ประกันภัยจำกัดซึ่งเอกสารต่างๆเนี่ยที่เป็นหลักของประกันเนี่ยจะอยู่ในดาวน์โหลดนะครับอยู่ในระบบของเราสามารถไปอ่านได้เลยซึ่งเป็นประกันกลุ่มนะครับมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับก็ลองไปมันเป็นของแถมเนาะนะครับดังนั้นวันนี้ใครก็ตามที่สนใจเรื่องราวของการทำธุรกิจเนี่ยก็เพียงแค่เข้ามาซื้อสินค้าของเราแล้วก็สามารถที่จะทำธุรกิจได้เลยเรียกง่ายๆก็คือเปิดไซต์ธุรกิจนั่นเองครับปัจจุบันนี้การเปิดไซต์ธุรกิจของเรามีทั้งหมดสามไซต์ด้วยกันนะครับไซต์แรกเลยนะครับก็คือไซส์ เอส พี ราคาอยู่ที่ สามพันสามร้อยสิบ บาทต้องบอกว่าถูกมากนะครับในการทำธุรกิจขนาดนี้ สามพันสามร้อยสิบ บาทถามว่าอยู่ในระดับไหนทั่วประเทศทำได้หมดเลยนะครับเพราะว่าราคานี้ไม่แพงและยังไม่พอเนี่ยถ้าได้สินค้ากลับไปด้วยนะครับแล้วยังมีรายไซส์อะไรอีกไซส์ต่อมาก็เป็นไซส์ แอล พี นะครับราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทมีคะแนนอยู่ที่ ห้าพัน พี วี นะครับบิ๊กใหญ่สุดณปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับก็ต้องบอกว่าแต่ละไซส์มันจะแตกต่างที่ราคานะครับดังนั้นมันก็จะแตกต่างเรื่องสิทธิประโยชน์อื่นๆมากมายนะครับไปดูกันดีกว่านะครับว่าสิทธิประโยชน์เนี่ยมันคืออะไรนะครับ เอส พี เนี่ยรับรายได้ใครก็ตามที่เปิดไซส์นี้เนี่ยรับรายได้สูงสุดวันละไม่เกิน ห้าพันสองร้อย บาทต่อวันแต่ผู้แนะนำอาจจะได้สามร้อยบาทนะครับและไซส์ เอส พี ก็สามารถอัพไซส์สูงสุดได้แค่ แอล พี เท่านั้นใครก็ตามที่เป็น แอล พี เนี่ยรับรายได้สูงสุดวันละไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะครับผู้แนะนำจะได้ สามพัน บาท ส่วนไซส์บิ๊กใหญ่สุดราคา สามหมื่นเก้าพัน เนี่ยใครก็ตามที่เปิดไซส์นี้รับรายได้สูงสุดวันละไม่เกิน สี่หมื่น บาทเช่นกันนะครับแต่ผู้แนะนำได้ หกพัน บาทใครก็ตามที่เปิดไซส์นี้ยังจะได้รับสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกมากมายนะครับมาดูกันดีกว่าว่าไอ้ไซส์ แอล พี เอฟ เนี่ยมันได้อะไรบ้างนะครับ แอล พี เอฟ หรือ L Premium Future นะครับณปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่ สามห หมื่นเก้าพัน จะถามว่าแพงก็แพงแต่ว่าสิทธิประโยชน์มันเยอะนะครับก็ต้องบอกว่าไซส์เนี่ยก็มีคะแนน ห้าพัน คะแนนเหมือนกันผู้แนะนำได้ หกพัน บาทใครก็ตามที่เปิดไซส์นี้ได้รับ point หนึ่งพันห้าร้อย point และใครก็ตามที่เปิดไซส์นี้เนี่ยยังรับหุ้นบริษัท อี ดี Holding ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทในเครือของเรานะอีกสองร้อยหุ้นซึ่งถือว่าเป็นบริษัทใหม่ที่พี่ก้องเปิดขึ้นมานะครับและต้องเรียนให้ทราบจริงว่าไซส์นี้ในเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนสุดท้ายนะครับเดือนหน้าอาจจะไม่มีละดังนั้นไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าก็ดีสมาชิกใหม่ก็ดีที่ท่านเองเนี่ยพึงประสงค์อยากจะได้รับของแถมนะไม่ว่าจะเป็น point ก็ดีไม่ว่าจะเป็น หุ้นของบริษัท อี ดี Holding ซึ่งเป็นใบหุ้นจริงๆนะครับตามกฎหมายเลยนะครับถือว่าเป็นผู้ลงทุนหุ้นเลยนะเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่า อี ดี Holding มันสร้างมันทำอะไรบ้างนะครับดังนั้นวันนี้เป็นคนเก่าหรือคนใหม่ก็ดีถ้าเกิดได้มาเจอวันนี้ปุ๊บเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสนะเพราะว่าเดือนหน้ามันอาจจะไม่มีแล้วก็ได้นะครับถ้าไม่มีก็คือจบเลยนะครับไปดูบริษัท อี ดี Holding กันดีกว่านะครับบริษัท อี ดี Holding ถือว่าเป็นบริษัทในเครือของเรานะครับที่ผู้บริหารเราไปเปิดมาอีกบริษัทหนึ่งทำหน้าที่ทำทำงานหรือว่าเปิดขึ้นมาเพื่อไปร่วมลงทุนกับห้าโครงการที่มันจะมีผลอัตราการเติบโตในอนาคตที่ดีมากเลยนะครับมีธุรกิจอะไรบ้างที่ไปร่วมลงทุนนะครับก็ลงทุนในตลาดคริปโตหรือสกุลเงินดิจิตอลไม่ใช่ไปเทรดคริปโตนะแต่ว่าไปลงทุนร่วมกับบริษัท Bitkub นั่นเองครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้บริษัท Bitkub ถือว่าเป็น Exchange อันดับหนึ่งในการเทรดเงินสกุลเงินดิจิตอลไม่ว่าจะเป็น Bitcoin นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี หรือว่า Ethereum นั่นเองครับซึ่งถือว่าอัตราการเติบโตในปีที่ผ่านมาเนี่ยถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ปีนี้น่าจะประมาณ พันเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือไปลงทุนร่วมนะครับลงทุนด้านเทคโนโลยีการเทคโนโลยีการแพทย์นะครับ แบบว่าใช้เทคโนโลยีในการสร้างหรือซ่อมหรือรักษาคนนั่นเองครับลงทุนด้านเวชภัณฑ์ผู้สูงอายุลงทุนร่วมกับบริษัทอีดิงกรุ๊ปของเราด้วยนะครับและอันสุดท้ายก็คือลงทุนในการใช้เทคโนโลยีจากผลิตภัณฑ์กัญชาซึ่งเราบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเข้าเข้าเกณฑ์ของการถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครก็ตามอยากจะรู้ว่าห้าโครงการลึกๆมันเป็นแต่ละโครงการมันเป็นยังไงบ้างเนี่ยที่สามารถไปดูในรายการอายุน้อยร้อยล้านหรือรายการกล้องสตอรี่ได้เลยครับและก็ต้องบอกว่าโครงการนี้กำลังจะเปิดบริษัทนี้เปิดนะครับแล้วเราก็ร่วมลงทุนด้วยจริงๆต้องบอกว่าการได้หุ้นเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ก้องไม่จำเป็นต้องให้พวกเราก็ได้นะครับท่านไปหาเพื่อนหาหรือลงเองก็ได้แต่ด้วยพี่ก้องมองว่าวันนี้อินดีมสมาชิกอินดีมถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกับพี่ก้องก็เลยอยากจะเปิดโอกาสมอบสิ่งดีๆให้ก็เลยบอกว่าถ้าใครอยากได้หุ้นต้องเปิด แอล พี เอฟ ถ้ามีเงินอย่างเดียวจะซื้อแต่หุ้นไม่ได้นะครับถือว่าเป็นของแถมให้นะครับอันนี้คือ อี ดี Holding ที่เราจะได้ใบหุ้นจริงๆกรณีที่เราได้ใบหุ้นถ้าเกิดบริษัทเหล่านี้การร่วมโครงการแบบนี้แบบแบบนี้มันได้ผลกำไรเยอะเราก็จะได้เงินปันผลตามจำนวนหุ้นนะครับหรือว่าบางทีบางคนอยากจะขายหุ้นก็ขายได้อ่ะก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ก็เราก็เลือกอนาคตนะครับแต่ว่ามันเป็นของแถมนะครับดังนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยใครก็ตามที่ว่าจะเปิดไซส์ไม่ว่าจะเปิดไซส์ เอส พี ก็ดีไม่ว่าจะเปิด แอล พี หรือว่า แอล พี เอฟ ก็ดีนะครับทุกรหัสเนี่ยสามารถสร้างรายได้ตามแผนการตลาดของเราได้ทุกข้อเลยทุกช่องทางเลยนะครับ รายได้ข้อที่หนึ่งของเราเนี่ยเรียกว่ารายได้โบนัส cycle บวกค่าแนะนำคำนวณเป็นรายวันเอาง่ายๆคำนวณทุกวันนะครับแต่ว่าโอนเข้าบัญชีเนี่ยทุกเจ็ดวันครั้งหนึ่งก็คือทุกวันศุกร์เหมือนวันนี้เลยรายได้ข้อที่หนึ่งเราใช้แผงกระดาษที่เรียกว่า binary นะครับ binary เนี่ยสามารถแนะนำคนมากี่คนก็ได้แต่ติดตัวซ้ายกับขวาข้างละหนึ่งคนนะครับที่จะแนะนำมาคนเยอะๆยิ่งดีเลยแต่ว่ามันได้มันติดตัวได้แค่ซ้ายกับขวาเท่านั้นนอกนั้นโยนลงข้างล่างจะโยนซ้ายโยนขวาได้หมดเลยนะครับมาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับสมมุติว่าถ้าเกิดมาวันนี้ปุ๊บตัดสินใจเลยสิว่าอยากจะเป็น แอล พี เอฟ เพราะอะไรเพราะว่ามันได้หลายๆอย่างและก็ได้ full option เลยนะครับพอท่านลงสมัครตัวนี้เสร็จปั๊บท่านได้สินค้ากลับไปนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้เลยกรณีท่านศึกษาข้อมูลแล้วปุ๊บเนี่ยท่านก็ไปแนะนำเพื่อนของท่านมาอาจจะแนะนำเพื่อนมาหนึ่งคนเพื่อนอาจจะเป็น แอล พี แอล พี คะแนนก็จะวิ่งขึ้นหาด้านซ้ายเนี่ย ห้าพัน พี วี นะครับและท่านก็ไปแนะนำมาอีกคนหนึ่งเป็นไซส์ เอส พี คะแนนก็จะขึ้นด้านขวามาห้าร้อยคะแนนนะครับพอถึงลักษณะแบบนี้ปุ๊บเที่ยงคืนปุ๊บเลยนะเที่ยงคืนปุ๊บเนี่ยระบบมันจะเกิดการคำนวณรายได้โดยเอาคะแนนที่ balance กันเนี่ยมาคูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเที่ยงคืนเป๊ะเลยนะจะคูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยตอนนี้ด้านซ้ายเนี่ยมี ห้าพัน ด้านขวามี ห้าร้อย ที่มัน balance กันจริงๆก็คือ ห้าร้อย เอา ห้าร้อย มาคูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรายได้ตรงนี้จริงๆมันจะคือ สี่ร้อย บาทใช่ไหมแต่รายงานมันจะขึ้นมา สามพันเจ็ดร้อย มาจากอะไรบ้างครับมาจากรายได้ cycle เนี่ยสี่ร้อย บาทนะครับมาจากการแนะนำ แอล พี สามพัน มาจากการแนะนำ เอส พี สามร้อย รวมแล้วรายได้ข้อวันนี้วันเดียวนะ สามพันเจ็ดร้อย รายได้จะถูกเก็บไว้ในระบบให้กับเราและโอนเงินเข้าบัญชีของเราในวันศุกร์ตามรอบบัญชีครับส่วนคะแนนที่ balance ก็จะถูกตัดทิ้งไปส่วนคะแนนที่มันยังไม่เกิดการ balance เนี่ยเขาก็จะเก็บให้เราอยู่เรียกว่าคะแนนขาแข็งอย่างตอนนี้คะแนนขาแข็งเราก็คือ สี่พันห้าร้อย อยู่ด้านซ้ายนั่นเองครับเพื่อที่เราจะได้บริหารด้านขวาต่อไปนะทีนี้เนี่ยเพื่อนของเราที่เป็น แอล พี ด้านซ้ายเนี่ยเริ่มแนะนำคนต่อมาครับก็แนะนำ แอล พี กับ แอล พี เอฟ มาเนี่ยคะแนนก็จะขึ้นหาเรา หนึ่งหมื่น คะแนนซึ่งเราเองก็ไม่รู้จักนะแต่ว่ามาตามเครือข่ายสายงานที่เราสร้างไว้ครับส่วนเพื่อนของเราเนี่ยก็จะมีฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยฝั่งละ ห้าพัน เลยนะครับทีนี้เนี่ยเพื่อนของเราด้านขวาที่เป็นไซส์ เอส พี ก็แนะนำมาเหมือนกันแนะนำ แอล พี เอฟ กับ L แอล พี กับ แอล พี เอฟ มาเหมือนกันครับคะแนนก็จะขึ้นหาเรา หนึ่งหมื่น คะแนนเช่นกันและก็ขึ้นหาเขาเนี่ยฝั่งละ ห้าพัน พอถึงเที่ยงคืนเกิดการคำนวณรายได้แบบนี้ครับเรามีคะแนนเก่า สี่พันห้าร้อย อยู่ด้านซ้ายคะแนนใหม่ หนึ่งหมื่น ด้านซ้ายมีคะแนน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย พี วี ด้านขวามี หนึ่งหมื่น พี วี balance กันที่ หนึ่งหมื่น เอาคูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ แปดพัน บาทนี่เรียกว่ารายได้ cycle นี่คือเราจะมีรายได้ แปดพัน แล้วนะเพื่อนของเราด้านซ้ายเนี่ยมีรายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเนี่ยมาจากรายได้ cycle สี่พัน มาจากการแนะนำ แอล พี สามพัน มาจากการแนะนำ แอล พี เอฟ หกพัน รวมแล้ว หมื่นสามพัน นะครับส่วนเพื่อนที่เป็นไซส์ เอส พี เนี่ยถ้าดูตามรายงานแล้วก็จะมีรายได้ทั้งหมดจริงๆอ่ะ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทมาจากรายได้ cycle สี่พัน มาจากการแนะนำ แอล พี สามพัน มาจากการแนะนำ แอล พี เอฟ อีก หกพัน รวมแล้วเป็น หนึ่ง หมื่นสามพัน บาทแต่ว่าใครก็ตามที่เปิดไซส์ เอส พี เนี่ยท่านจะสามารถสร้างรายได้สูงสุดวันละไม่เกิน ห้าพันสองร้อย บาทต่อวันเท่านั้นเองครับเพราะว่าถ้าเกิดมันคือจะได้เท่าไหร่ก็ตามอ่ะยังไงก็ได้ ห้าพันสองร้อย ดังนั้นถ้าเกิดมันเป็นกรณีแบบนี้ต้องทำไงต้องรีบ up เลยนะครับ up ตัวเองให้เป็น แอล พี เพราะงั้นเนี่ยรายได้จะถูกตัดไปทุกวันนะครับนี่คือรายได้ข้อที่หนึ่งคำนวณรายได้รายวันโอนเข้าเจ็ดวันครั้งหนึ่งซึ่งคะแนนมันจะมาจากใต้ล่างองค์กรทั้งหมดเลยก็ลองคิดดูนะถ้าเกิดเรามีด้านซ้ายสักร้อยคนด้านขวาสักร้อยคนซึ่งก็ช่วยกันหาไปนะครับก็จะทำให้เรียกว่ารายได้ข้อนี้สูงสุดรหัสละหนึ่งล้านสองแสนบาทต่อหนึ่งต่อหนึ่งเดือนเลยนะถือว่าเยอะมากเลยนะครับนี่คือรายได้ข้อที่หนึ่งรายได้ข้อที่สองเรียกว่าโบนัส All Sale Sponsor นะครับรายได้ข้อนี้ก็มาจากยอดขายทั้งหมดของบริษัทเลยนะครับยกตัวอย่างตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมจนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ยมียอดขายเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยก็จะเอามาคูณอันดับแรกคือ สองเปอร์เซ็นต์ และคนที่จะได้สิทธิรับ สองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยก็คือคนที่เป็นไซส์ เอส พี เท่านั้นเองครับไซส์ เอส พี นี้อยากจะได้ สองเปอร์เซ็นต์ จะต้องหาคนใหม่มาทั้งหมดสี่คนซึ่งจะต้องแนะนำคนใหม่มาตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิ้นเดือนนะครับเอาไว้ด้านซ้ายสองคนขวาสองคนแบบนี้จะได้สิทธิ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาไปแบ่งเท่าๆกันไปเดือนหน้าอยากจะได้อีกก็ต้องแนะนำคนใหม่มาอีกสี่คนซึ่งจะแนะนำไซส์อะไรก็ได้นะครับไซส์ต่อมานะครับก็คือไซส์ แอล พี กับ แอล พี เอฟ แนะนำแค่สองคนนะครับแนะนำแค่สองคนซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนรับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ดังนั้นเนี่ยถามว่าตรงนี้ on sale คนใหม่เริ่มทำได้เลยนะสมัครวันนี้ปุ๊บก็สามารถทำ on sale ได้เลยนี่คือรายได้ข้อที่สองคำนวณรายได้เป็นรายเดือนนะครับคำนวณเสร็จปุ๊บโอนเงินเข้าในศุกร์ที่สองของเดือนถัดไปนี่รายได้ข้อที่สามต่อเลยนะรายได้ข้อนี้เรียกว่าโบนัสซื้อซ้ำยี่สิบชั้นครับคำนวณเป็นรายเดือนสมมติว่ามาสมัครเดือนนี้ปุ๊บยังไม่ต้องซื้อก็ได้เดือนสิงหายังไม่ต้องซื้อไปเริ่มซื้อจริงๆคือเดือนกันยายนไม่ว่าท่านจะเป็นไซส์อะไรไม่ว่าจะตำแหน่งอะไรไม่เกี่ยวกันเลยนะครับแต่ว่าเริ่มเริ่มต้นตั้งแต่สองร้อย พี วี เป็นต้นไปถามว่าสองร้อย พี วี ราคาขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่ราคาขั้นต่ำจริงอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับใครก็ตามที่ซื้อสองร้อย พี วี ปุ๊บเนี่ยคนใต้ล่างองค์กรท่านจะซื้อเท่าไหร่ก็ตามท่านได้รับคนละยี่สิบบาทไปเลยแปลว่าใต้ล่างองค์กรคืออาจจะอยู่ด้านซ้ายด้านเดียวก็ได้อยู่ด้านขวาด้านเดียวก็ได้ท่านก็จะรับไปเลยบางทีซื้อสินค้า หนึ่งพัน กว่าบาทแต่รับรายได้ไป สองพัน กว่าบาทได้ทั้งสินค้าได้ทั้งเงินด้วยนะครับและอันต่อมาก็คือหกร้อย พี วี step ที่สองนะหกร้อย พี วี ตรงนี้เนี่ยเราจะรักษาก็ได้ไม่รักษาก็ได้บางคนบอกว่ารักษาสองร้อย พี วี เหมือนเดิมได้ไหมได้ครับแต่ถ้าเกิดเข้าใจเมื่อไหร่เนี่ยยังไงท่านก็ต้องรักษาหกร้อย พี วี เพราะอะไรเพราะท่านรักษาหกร้อย พี วี ปุ๊บเนี่ยคนใต้ล่างรักษาสองร้อยท่านได้สี่สิบคนใต้ล่างท่านรักษาหกร้อย หนึ่งพันเนี่ยท่านได้คนละหกสิบบาทนะครับก็ มันคือการขยับรายได้ดีๆนั่นเองครับและอันสุดท้ายคือ หนึ่งพัน พี วี ถ้า หนึ่งพัน พี วี ตรงนี้ท่านรักษา หนึ่งพัน นะครับคนใต้ล่างเขารักษา สองร้อยท่านได้ สี่สิบ คนใต้ล่างรักษา หกร้อย หนึ่งพัน ท่านได้คนละร้อยบาท รายได้ข้อนี้ต้องบอกว่าเป็นการทวีคูณมากนะครับไม่มีใครหรอกที่แบบว่าเออใต้ล่างองค์กรมันเพิ่มทวีคูณและจะลดค่ารักษาไม่มีทางนะครับยังไงรายได้ข้อนี้ต้องบอกว่ามันจ่ายเยอะพอสมควรและคำนวณเป็นรายเดือนโอนเงินเข้าในวันศุกร์ในศุกร์ที่สองของเดือนถัดไปเช่นกัน และรายได้ข้อที่สี่นะครับเป็นโบนัส all sale ซื้อซ้ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายว่าวันนี้มีสมาชิกทั่วโลกเนี่ยไม่ว่าใครก็ตามที่เป็นสมาชิกอินดีมเนี่ยซื้อซ้ำซื้อซ้ำสองร้อย พี วี สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย หรือ หนึ่งพัน พี วี เนี่ยเท่าไหร่ก็ตามนะบริษัทก็จะคูณให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ มาแบ่งเป็นสองรอบรอบละ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีกติกาว่าใครก็ตามที่ซื้อสินค้าซ้ำระหว่างที่หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยไปลุ้นช่วงวันที่สิบหกซื้อสินค้าซ้ำระหว่างวันที่สิบหกถึงสามสิบเอ็ดไปลุ้นช่วงวันที่หนึ่งนั่นคือวันอะไรครับวันหวยออกนั่นเองครับก็คือวันนี้นี่เองใช่ไหมใครก็ตามที่เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งไปตรงกับเลขท้ายสามตัวรหัสสมาชิกท่านเข้าเรียกว่าท่านถูกหวยนั่นเองครับแต่ใครก็ตามที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะสมมติว่าวันนี้ใครเข้ามาวันนี้เลยวันที่สิบหกเลยสิบหกกรกฎาคมเนี่ยใครเข้ามาวันนี้ท่านจะได้ลุ้นฟรีหนึ่งงวดคือวันที่หนึ่งสิงหาครับได้ลุ้นแค่งวดเดียวนะใครเข้ามาได้ลุ้นงวดเดียวใครก็ตามที่เป็นคนโชคดีถูกหวยแล้วอะเลขท้ายสามตัวตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งวันนี้อะไรอะจำไม่ได้แล้วเนาะ ผมไม่จำละห้าสองเจ็ดหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยอ่ะน่าจะใช่นะครับใครก็ตามที่ถูกเนี่ยถ้า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันมากกว่า ห้าหมื่น ก็เอาตรงนั้นไปแต่ถ้ามันน้อยกว่า ห้าหมื่น ก็เอา ห้าหมื่น ตั้งนะครับใครก็ตามที่ถูกคนเดียวก็รับ ห้าหมื่น ไปถูกสองคนก็หารกันนะครับแล้วก็มีสามตัวหน้ารางวัลที่หนึ่ง สามตัวท้ายรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งอีกสองรางวัลอันนี้คือสำหรับคนที่ถูกนะแต่ถ้าเกิดใครก็ตามนะที่เป็นไซส์ แอล พี แอล พี เอฟ นะครับเมื่อกี้ได้ ห้าหมื่น ใช่ไหมถ้าเกิดท่านเป็น แอล พี แอล พี เอฟ เนี่ยท่านจะได้เพิ่มอีก สองหมื่นห้าพัน เป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน สามตัวหน้าเพิ่มให้อีก สองพัน เป็น ห้าพัน สามตัวรางวัลข้างเคียงวันที่หนึ่งเพิ่มให้อีก สองพัน เป็นรางวัลละ ห้าพัน เช่นกันครับนี่เห็นไหม ก็ต้องบอกว่ามันคือได้ทั้งสินค้าได้ทั้งรายได้และก็ได้ลุ้นโชคเหมือนกันตำแหน่งเกียรติยศของเราเนี่ยต้องบอกว่ามีด้วยกันหลายตำแหน่งนะครับตั้งแต่ Star วี ไอ พี Manager Director ไปต้นไปเนี่ยก็เอาง่ายๆเลยผมขอคุยตั้งแต่ วี ไอ พี ไปต้นไปเพราะว่าตำแหน่ง Star มันจะมีเงื่อนไขนิดหนึ่งนะครับตำแหน่ง วี ไอ พี เนี่ยเขียนว่า สามหมื่น บาทมาจากรายได้รายวันนะครับรายได้รายวันก็คือรายได้ cycle รายได้ค่าแนะนำเนี่ยคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีรายได้จากคนใต้ล่างองค์กรซื้อสินค้าซ้ำเนี่ยอันนี้นำมาคิดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองรายได้รวมกันครบ สามหมื่น บาทเมื่อไหร่ พี่ก็จะได้ขึ้นตำแหน่ง วี ไอ พี ทันทีเลยครับนี่ ถ้ามันครบ สามหมื่น บาทนะจะใช้เวลาเมื่อไหร่ก็ได้หนึ่งวันหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนสามเดือนหนึ่งปีได้หมดเลยครบ สามหมื่น ขึ้นตำแหน่ง วี ไอ พี ทันทีนะครับขึ้นแล้วไม่ตกด้วยนะครับปกติเนี่ยเราจะมีการเชิดชูเกียรติเนี่ยหนึ่งปีจัดสองครั้งแต่ว่าปัจจุบันโควิดเนาะเชิดชูทางออนไลน์ไปก่อนนะครับครบ สามหมื่น บาทแล้วยังไม่พอเนี่ยสะสมไปเรื่อยๆนะครับ สามหมื่นหนึ่ง สามหมื่นสอง เนี่ยครบแสนหนึ่งขึ้นตำแหน่ง manager ก็สะสมไป สามแสน ห้าแสน ไปเรื่อยๆแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่ท่านสามารถสะสมขึ้นตำแหน่งมนุษย์เงินล้านได้หรือตำแหน่ง millionaire เนี่ยท่านสามารถสร้างรายได้อีกข้อหนึ่งเรียกว่าเงิน all sale ประจำตำแหน่งนะครับแต่ว่ามันมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาอีกข้อหนึ่งก็คือท่านจะต้องสร้างซ้ายและขวาจากการแนะนำตรงของท่านเนี่ยให้เขาเป็นตำแหน่ง manager ให้ได้เนี่ยท่านก็จะได้เงินประจำตำแหน่งไปนะครับปัจจุบันนี้ผมอยู่ตำแหน่งสิบล้านบาท คือตำแหน่ง Ambassador ของบริษัทอีดินกรุ๊ปนะครับรับรายได้เงินประจำตำแหน่งแต่ละเดือนเนี่ยเดือนหนึ่งก็ประมาณหกหลักขึ้นนะแสนกว่าสองแสนกว่าประมาณนั้นอันนี้คือรายได้ข้อเดียวนะครับทีนี้ย้อนกลับไปถึงตำแหน่ง Star ที่เขียนว่า แปดพัน บาทนะครับ Star เนี่ย แปดพัน บาทมาจาก กรณีที่เราจะสร้างคุณสมบัติ Star เราจะต้องลงตั้งแต่ไซส์ แอล พี หรือ แอล พี เอฟ เป็นต้นไปนะครับและสร้างรายได้รายวัน แปดพัน บาทเนี่ยสร้างรายได้รายวันให้มันได้ แปดพัน บาทภายในสามสิบวันซึ่งเวลาเราลงไปแล้วปุ๊บมันจะมีเวลาถอยหลังให้เรานะครับใต้ล่างระบบเลยพี่จะต้องเริ่มสร้างรายได้ให้ได้ แปดพัน บาทภายในสามสิบวันเมื่อเราสร้างได้แล้วนะครับเราก็จะได้เป็นตำแหน่ง Star แจ้งแอดมินไปนะครับเขาก็จะประกาศเกียรติคุณให้เวลาที่เราได้ขึ้นตำแหน่ง Star หรือได้ผ่านคุณสมบัติ Star แล้วเนี่ยเราจะต้องทำการซื้อสินค้าซ้ำทันทีอย่างน้อยสองร้อย พี วี นะครับไม่ว่าท่านจะมาเดือนนี้เป็นเดือนแรกก็ตามเพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ประจำตำแหน่ง Star ก็คือรับรายได้ All Sale Partnership Bonus หรือเรียกว่ายอดขาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ทั่วโลกนั่นเองครับพี่ก็จะรับรายได้อันนี้ก็ต้องบอกว่าเราสร้างครั้งเดียวนะแต่เรากินตลอดชีวิตและตำแหน่ง Star เราก็สามารถเป็นด้วยกันหลายๆรหัสก็ถือว่า รายได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยคำนวณทุกเดือนนะครับแต่ว่าสามเดือนจะโอนเข้าบัญชีครั้งหนึ่งนะครับ การสร้างรายได้ของบริษัทอินดีมกรุ๊ปก็ไม่ได้มีอะไรครับในรูปแบบของออฟไลน์และออนไลน์เนาะออฟไลน์คือเจอกันออนไลน์คือไม่เจอกันอันนี้หลายคนอาจจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไปแต่ปัจจุบันนี้เราบอกว่าออฟไลน์ค่อนข้างลำบากหน่อยนะแต่ออนไลน์ก็อ่ามันก็มีเยอะแยะให้เลือกนะไม่ว่าจะเป็นช่อง Channel YouTube กลุ่ม LINE นะครับ Facebook TikTok Twitter Instagram เว็บไซต์โอ้โหแบบเยอะแยะมากมายอ่ะพี่และต้องบอกว่าวันนี้คนอยู่ในอากาศเยอะแล้วธุรกิจเราก็มีเสน่ห์เพียงแค่เรานำเสนอแต่ว่าวันนี้คนที่จะตัดสินใจได้ไม่ตัดสินใจได้ก็อยู่ที่คนรับข้อมูลเท่านั้นเองว่าวันนี้เขาสนใจฟังไหมเขาต้องการรับจริงไหมแต่ผมก็เชื่อว่าใครก็ตามก็สนใจเรื่องราวของอินดีมนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมีเสน่ห์ในตัวมันเองครับดังนั้นความสำเร็จของคุณและครอบครัวก็เป็นจริงได้นะครับอินดีมก็คือคำตอบ